สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตอีกครั้งพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีมาฝากเพื่อนกันบ้างนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย OKX OKX เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด Spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี OKX ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด 25% ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับสัปดาห์ก่อนที่เราวิเคราะห์กันไว้ มีแนวโน้มว่าจะเป็น Triple Top นะครับ หลังจากที่เรามีการวิเคราะห์กราฟออกไปแล้วเนี่ย กราฟมีการดิ่งลงมาแตะ Put Option เลยนะ 1 ครั้งเลยแบบทุ่นๆเลย ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างมีความผันผวนสูงนะครับ จากบนสุดจนล่างสุดที่ลงมาแล้ว rebound กลับขึ้นไปเนี่ยเป็นประมาณ 5%และหลังจากที่ low ล่างสุดไปจนถึงปัจจุบันที่เป็น high ล่าสุดจะอยู่ประมาณ 7% จะเห็นได้ว่าตอนแรกที่เราคิดไว้เนี่ยอาจจะหลุดได้นะ แต่ว่าถ้ามองจากแนวรับด้านล่างที่เป็น trend line ทางข้างล่างข้างบนบีบเข้ามาเนี่ยมีแนวโน้มว่ากำลังทำ wedge อยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก rising wedge ก็ได้ มีแนวโน้มค่อนข้างมากนะครับว่าตอนนี้จุดที่เรามองไว้ว่าจะต้องลงก่อนเพื่อขึ้นเนี่ยจะต้องพักตัวจริงๆแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยจะมองเป็นอย่างไรกันต่อไป ซึ่งใน Time Frame Day จะเห็นได้ว่ากราฟเดินทางมาเนี่ยเป็นไส้ที่รูดลงมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะ break out ขึ้นไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรอบที่ผ่านมาเอาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ แตะ put แตะ call ด้านบนนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นสังเกตดีๆเนี่ยภายในวันเนี่ยมีการรูดลงมาค่อนข้างเยอะ เหมือนจะพยายามกดกราฟแล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา 3 วันติดที่เป็นแท่งแดงเดี๋ยวต้องดูว่าปัจจุบันจะเป็นอย่างไร ในส่วนของ Ethereum เองเช่นเดียวกันขึ้นมาแตะ Call Option เรียบร้อยนะ แล้วก็ลงมาจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่แตะ Call Option เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นหัวและไหล่ขวานะครับ และในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยหลังจากผ่านถ้วยขึ้นไปเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเป็น Double Top ได้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังคงเชื่ออยู่หรือเปล่า ว่ายังคงเป็นการลงเพื่อขึ้น และยังมี movement ที่ยังสามารถไปต่อได้นั่นเอง เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันในสัปดาห์นี้ครับก่อนเข้าคลิปปัจจุบันจะต้องมาดูฝั่งของ sentiment ก่อนครับ แต่ว่าเกริ่นก่อนเลยนะว่ารอบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ และมันอาจจะบ่งบอกถึงสัญญาณว่าจำเป็นจะต้องลงไปพักตัวก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงแล้วไม่แรงลงแล้วไม่หลุด อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณจำเป็นจะต้องเข้า ถ้าคุณยังไม่มี position นะครับ ปัจจุบัน Settlement ในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 ที่ผ่านมาอยู่ในช่วงของ 38122 นะครับ แต่ว่าเกิดเป็นฝั่งของ Deribit เนี่ยจะอยู่ในช่วงของเพียง 37542 นี่มันเกิดอะไรขึ้น ห่างกันค่อนข้างมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยราคาควรจะต้องปิดไปสูงกว่า 38122 แต่ว่าปัจจุบันสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปวิเคราะห์นะครับ สำหรับปัจจุบันในช่วงเวลาเดียวกันกับที่คร่อมมาเป็นวันเสาร์ที่ 25 จะเห็นได้ว่าราคาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ในช่วง 37918 แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยถ้าปัจจุบันในรอบสัปดาห์โดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ราวๆอยู่ที่ 36707 ราคาเนี่ยดิ่งกลับมาสวนทางนะครับทำให้เห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ฝั่งของการดู Settlement Option ในรอบของ Deribit กับ CME เนี่ยใช้ไม่ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็เห็นได้ว่าทำ high สุดๆแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงของ 38414 แต่ว่ามันเกิดก่อนตอนเวลา Settlement นะครับทำให้รอบสัปดาห์นี้ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองวิเคราะห์กันต่ออาจจะเป็นในเรื่องของ sideway นะและปัจจุบันเนี่ยทำให้เห็นได้ว่า gap ของ option ในฝั่งของ call กับ put เนี่ยค่อนข้างบีบเข้ามาผนวกกันครับกับช่วงที่เป็นคร่อมในรอบเดือนนะครับเพราะว่าในวันศุกร์รอบสัปดาห์นี้จะกลายเป็นวันที่1ธันวาและการคร่อมเดือนข้ามมาแบบนี้จะค่อนข้างมีผลกับการเล่น option เพราะว่าคนที่เขาจะต้องคิดแผนการในการเล่นในรอบถัดไปของเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มวางออเดอร์แล้ว ซึ่งจะแตกต่างกับรอบของ option ที่ settlement ภายในรอบเดือน อันนี้คร่อมไปเริ่มเดือนหน้า มีต้นเดือนเข้ามาเกี่ยวด้วย จะมีความน่ากังวลนะครับ อาจจะทำให้เห็นได้ว่าต้อง เลือกทาง เช่น อยากจะมองบนก็คือมองบนเพื่อกดลงมาข้างล่าง หรือจะรอรับด้านล่าง ก็คือเลือกทางใดทางหนึ่งเลย อาจจะกินบนกินล่างไม่ได้แล้วนะ ปัจจุบันราคาจะเห็นได้นะครับว่ามีการขึ้นไปอีก 1 รอบและทำ bearish divergence นะ โอ้โห อันนี้เห็นชัดๆเลยใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น 1 กับ 2 นะครับ จะเน้นลูกใหญ่เป็นพิเศษ จะเห็นได้ว่ารอบนี้กดอีกครั้ง ถ้าเกิดว่ารอบนี้ลงอีกล่ะ จะหลุดหรือเปล่า มี bearish divergence ก็จริงแต่ข้างล่างเนี่ยมี hidden bullish divergence มารอรับอยู่เสมอนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 355 นะครับ ถ้าดูในแท่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า 35,500 เป๊ะๆเลยนะ ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายของ hidden bullish ลูกแรก แล้วก็มีลูกที่ 2 นะครับ รอรับอยู่ด้านล่าง แต่ว่าปัจจุบัน triangle ได้เปลี่ยน position เรียบร้อยแล้วนะครับ และอาจจะมองได้ว่าในส่วนของ exchange เนี่ยจะมองเป็นภาพ ascending triangle นะครับ หรือจะพุ่งขึ้นนั่นเองนะ ในส่วนของเป้าราคาไม่ว่าจะเป็น Spot Future นะครับยังสามารถมีเพดานที่จะขึ้นไปใน flag ได้อีก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย Option ของ Put Option รอบสัปดาห์เปลี่ยนแปลงนะ Call Option ไม่ค่อยขยับเลย ต้องพูดแล้วว่าไม่ขยับมา 2 สัปดาห์ติดแล้ว เป็นไปได้ว่านี้อาจจะเป็นแนวต้านที่แท้ true นะครับ กดลงมาเพียงเล็กน้อยมากๆนะ แต่ว่า Put Option เนี่ยน่าสนใจทำให้ตอนนี้กราฟ กำลังจะบีบเพื่อเลือกทางอีกครั้ง เหมือนปกติที่เราจะเริ่มเห็นว่าถ้าสัปดาห์ไหนเนี่ยไม่ค่อยขยับกดเป็นแนวต้านแน่น ๆ เลย แล้วก็ดันข้างล่างขึ้นมา หรือจะกดข้างบนลงมานะครับแล้วไม่ค่อยขยับเนี่ยอาจจะกำลังเลือกทางที่จะ spike ไปทางใดทางหนึ่ง อย่างรุนแรงนั่นเอง ตอนนี้จะเห็นได้ว่า call option รอบสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ 37,500 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าราคาตัวเลขเนี่ยปรับเพียงลงมาเล็กน้อยเป็น 37926 แต่ว่า put option น่าสนใจตรงนี้นะครับสำหรับ put option ในรอบสัปดาห์นี้ขยับปรับตัวขึ้นมาเป็น 36500 และอยู่ในช่วงของ 36240 ทำให้ Real Max Pain นะครับอยู่ตรงกลางกับกราฟที่กำลังวิเคราะห์อยู่เลยนะ จะอยู่ในช่วงของ 37083 นั่นเองนะครับ โอ้โห อันนี้คือลุ้นมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยข้างบนเห็นว่ากดมาเรียบร้อยแล้วนะ ในช่วงของสัปดาห์ถ้าเราย้อน zoom out ออกมาใน time frame day จะเห็นได้นะครับว่าที่เราเคยมอง 4 ชั่วโมงไว้เนี่ยว่าเป็นแนวลงเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนั้นนะกราฟยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เราเลยมองว่าอันนี้อาจจะเป็น triple top ได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งในรอบสัปดาห์ที่กราฟเฉลยมาแล้วนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตรงที่ทำเป็น bearish divergence เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น triple top แทนก็ได้นะครับผม ซึ่งเมื่อผนวกกันใน time frame day เรียบร้อยเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่ามีแนวโน้มว่ากราฟอาจจะกดตัวกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็ลงมาพักก่อนนั่นเองนะเพียงแต่ว่าต้องสังเกตดีๆด้วยครับว่าแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นลงเต็มแท่งนะครับแล้วก็สวนทางกันตลอดนะครับจะขึ้นก็ไม่ยอมให้ไป แต่จะลงเนี่ยก็ไม่ยอมจะหลุดลงมานะครับทำให้เห็นเป็นกรอบสีเหลืองนะครับที่เรามองนะครับและเป็นภาพของ ascending triangle ที่อยากจะขึ้นไปนั่นเอง และในส่วนของ Bitcoin CME นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจต่อจากนี้นะครับ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การมอง Option ในรอบเดือนหน้าด้วยนั่นเองนะครับ เลข 40,000กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่านี่เกริ่น teaser เลยนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป้าที่เราวัด flag กันมาในรอบหลายสัปดาห์นะครับ หรือว่าต้นของพฤศจิกนั่นเองนะ เราเห็นแล้วว่าจะมีเป้าขึ้นไปถึงด้านบน ปัจจุบันได้ขึ้นไปถึงเรียบร้อยนะครับทำให้ตรงนี้ complete เรียบร้อยแล้วนะ อาจจะตั้งออเดอร์รอไว้อย่างใดก็ตามนะครับทำให้เห็นได้ว่าตอนนี้เป้าแม้กระทั่งลูกศรสีส้มที่เราวัดไว้ให้ตรงกับเป้าของ flag ด้านบนปิดไปเรียบร้อยนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อ gap แรกสำเร็จเนี่ยมักจะมีเป้าต่อไปที่เป็น gap ต่อๆไปนะครับ เช่นเป้าที่ 2 3 4 นะครับ แต่ปัจจุบันที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยมีทั้งหมด 3 gap ด้วยกัน ซึ่งเราก็วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ช่วงของเดือนตุลาหรือเดือน 10 นะครับทำให้เห็นได้ว่า gap ที่ 1 ที่เป็นกรอบสีขาว complete แล้วที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ และ gap ที่ 3 ล่ะที่เราจะไปถึงอ่ะก็คือ gap 40,500 จนถึง gap 41,500 นั่นเองนะครับ โอ้โห อันนี้มาแล้วนะ เพราะว่า gap เนี้ยมันปิดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือจะต้องพักก่อน แต่ที่น่าสนใจของการมอง gap นี้ ถ้าเราเชื่อว่า gap นี้จะขึ้นไปปิดนะครับ ในการมอง CME ซึ่งเป็น time frame day ด้วยนะ จะต้องบอกว่าจะเห็นเส้นของ trend line ที่เป็นสีขาวที่ผมวาดไว้ให้นะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้เหมือนจะทำเป็น wedge ถูกไหม การไปทำเป็น wedge เนี่ยคือทะแยงขึ้นไป แล้วจะต้องโดนกดกลับลงมาก่อนนะครับ มีแนวโน้มว่าถ้าเกิดว่าจะดีดกลับขึ้นมาด้านบนอีกสักครั้งเนี่ย แล้วโดนกลับมาที่เส้นประสีขาว ถ้าสังเกตดีๆ จะไม่ค่อยยอมจะหลุดลงมา ถ้าไต่ขึ้นมาแล้วกดไม่ลง มีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นบนต่อได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าราคาจะตกตรงไหนล่ะ พูดตรงๆว่าจริงๆเนี่ยช่วงของ 37,000 หรือว่า 36,000 เนี่ยก็ลงมาได้ แต่ว่าอย่างที่บอกภาพของการขึ้นตอนนี้ CME กับภาพของฝั่งของ Spot และ Future ที่เป็นในส่วนของ Exchange เนี่ยเริ่มไม่เหมือนกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าใน CME เนี่ยจะทำทรงเป็น rising wedge นะครับ แต่ว่าทุกอย่างที่เราวิเคราะห์เนี่ยเพราะว่าเรายังเชื่อว่าสุดท้ายจะลงมาเพื่อขึ้นไปปิด gap ด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็น gap ที่เราดูกันมานานหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะวิเคราะห์ move set ต่อไปว่า ถ้าเกิดว่าจะขึ้นด้านบนจะขึ้นมาตรงไหน และจะลงไปรับอย่างไร การมองลงเนี่ยเป็นการมองเพื่อขึ้นนั่นเองนะ แต่ว่าในฝั่งของ Spot กับในฝั่งของ Future ที่เป็นในส่วนของ Exchange ครับ ก็จะมองเป็นการขึ้นเพื่อขึ้นทันที ซึ่งจะเป็น ascending triangle แต่ข้อเสียของมันมีอยู่ว่าถ้าขึ้นมาตลอดแล้วไม่มีการพักตัวเนี่ย การขึ้นจะไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้แค่แต่ผิวๆนะ ซึ่งก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งหากพูดถึง gap ของ CME ไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันที่บล็อกเพื่อสนับสนุนความคิดนี้กันดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นไปได้หรือมันจะมาจริงๆ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ในรอบเดือนตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ มีเกริ่นๆมาแล้วบ้างนะว่า 40K อาจจะมีอยู่จริงนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาในรอบเดือนนี้นะครับ จากที่เราวิเคราะห์ไว้ถ้ามองจาก Option Block ในรอบสัปดาห์ จะเห็นได้ว่า Option Block อยู่ในช่วงของ 36,500 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ ว่าลงมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับ ซึ่งถ้ามองจริงๆ ย้อนไปดูในกราฟที่เป็นช่วงของ Spot กับในช่วงของ Perpetual นะครับ หรือว่าเป็น Future เนี่ยในช่วงของการมองกราฟในของ Exchange นะจะเห็นได้ว่าราคาของ 36,500 เนี่ยจะเป็นปลายๆของ Hidden Bullish Divergence นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลขที่ผมให้เผื่อพลาดไว้เนี่ยเป็น 35,500 นะครับ ซึ่งเนี้ยสวยมากๆนะ แต่ไอ้ส่วนของ 35,500 เนี่ยเดี๋ยวจะจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องไปวิเคราะห์ของ Ethereum นะ แล้วมันจะสัมพันธ์กันบางอย่างด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย 36,500 เนี่ยเป็นแนวรับณปัจจุบันที่เป็น Option Block สำหรับการวางออเดอร์ เพียงแต่ว่า Price Action และในส่วนของถ้าเราวิเคราะห์ในส่วนของการที่อาจจะมี error ในการลงมานะครับ ก็มีแนวโน้มว่าถ้าหลุดลงมาอาจจะได้อีก 1 ชุด แต่ปัจจุบันจะเห็นตรงนี้อยู่ แต่ไม่เป็นไร เราวิเคราะห์กันก่อนว่าตอนนี้กราฟแสดงอะไรบ้าง สิ่งที่น่าสนใจยังไม่ใช่ตรงนี้นะ volume ที่น่าสนใจ volume แรกนะครับจะอยู่ในช่วงของ 37,500 ส่วนลำดับ 2 จะอยู่ในช่วงของ 38,500 นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามักจะให้ความสำคัญและมีนัยยะกับ volume ลำดับรองด้วยนะครับเพื่อกันการที่เขาเนี่ยจะเป็นการดันแล้วก็วางออเดอร์หลอก ก็จะเห็นได้ว่าไอ้38,500 เนี่ยมันเคยขึ้นไปถึงบ้างแล้วนะครับเป็นไส้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะครับอยู่ในช่วง call buy นะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะมาในรอบสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่ามันมี 40,000 นะครับที่มีทั้งเป็นบล็อกของฝั่ง call buy แล้วก็ call sell นะหรือเป็นการ long call แล้วก็ long put นั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะ 40,000 มาแล้วจริงๆนะเริ่มมีให้เห็นมีการวางออเดอร์นะเสียค่าวางไม่เป็นไรนะแต่วางให้รู้ว่าอยากจะไปให้ถึงนะครับโอ้โหมีแนวโน้มนะเริ่มได้ลุ้นเดี๋ยวถ้าเป็นสัปดาห์หน้าเนี่ยอยากเห็นตัวเลขน่าสนใจในรอบเดือนเพื่อวิเคราะห์สิ้นเดือนของธันวาเนี่ยจะเอามาบอกอีกครั้งแต่ปัจจุบันการวิเคราะห์เนี่ยจะอยู่ในรอบของเดือนพฤศจิกายนเพราะงั้นคือตรงนี้จะยังไม่ได้ไปดูในรอบของสิ้นเดือนหน้านะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือจะบอกว่ามันตรงกับของ CME ที่เราเคยวาง gap ที่ 3 ไว้นั่นเองนะครับก็น่าลุ้นนะว่าถ้าขึ้นไปได้จริงๆแปลว่าเราควรจะหาแนวรับหรือรอให้ตลาดแดงเป็นการรับอาจจะไม่ใช่การรับมีดแต่เป็นการรับเพื่อไปต่อนั่นเอง ต่อมาสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในส่วนของ ethereum นะครับ ethereum รอบนี้จะเห็นได้ว่าเป็น Head and Shoulder และก็วาดไหล่หัวไหล่ขวาให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นการวัดเป้า flag นะครับหลังจากที่ลงมาแล้ว rebound กลับขึ้นไป เพื่อวัด flag ต่อไปอาจจะเป็น flag ขาลงที่ตลาดต้องการที่จะพักตัวก็ได้นะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็จะตรงกันกับฝั่งของ Bitcoin ด้วยนั่นเอง เพราะว่า Bitcoin เนี่ยจะมี Hidden Bullish Divergence อีกหนึ่งตัวที่ตอนแรกผมดูไว้ และปลายของ Hidden Bullish Divergence นะครับที่ เห็นได้นะครับในฝั่งของ Bitcoin อยู่ในช่วงของตัวเลข 35,500 นั่นเองนะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะตรงกันกับราคาช่วงประมาณ 1,930 ของ Ethereum และมันก็ตรงกับ flag ที่เราวัดมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ ซึ่งผนวกกันแล้วเนี่ย ถ้าราคายอมให้เราเห็นว่าตลาดจะทุ่มลงมาอีกสักหนึ่งรอบ และเป็นแนวรับที่สุดยอดนะครับ ผมบอกเลยว่าสำหรับ Time Frame ชั่วโมงที่ไม่ได้ไกลมาก ตรงนี้ถือว่าสวย แต่ถ้า Time Frame ใหญ่ว่ากันอีกทีนะ ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ในแต่ละ Time Frame ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราวิเคราะห์ในการเล่นในรอบสัปดาห์รอบรายวัน หรือไม่ถึงครึ่งเดือนนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าลงมาเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ส่วนตรงนี้สีม่วงอาจจะมองเป็นจุดที่ถ้าหลุดจากตรงนี้ยอมแพ้นั่นเองนะครับ เลยให้เป็นสีขาวกับ สีม่วง เพราะว่าถ้าใช้สีเขียวเป็นการมองขึ้นเนี่ยก็อาจจะ ปนแล้วก็งงได้นะครับ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นวัดของเป้า ย้ำอีกครั้งว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นการวัดเป้า flag ที่เป็น bear flag ที่ลงมาด้านล่าง และเราเชื่อว่าจะลงมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคิดว่าตลาดต้องการจะทุ่มนะครับ ปัจจุบัน Option คล้ายๆกันเลยนะ ของ Bitcoin เนี่ยก็คือปรับแค่ฝั่งของ Put Option แต่ว่าฝั่งของ Call Option เนี่ยไม่ปรับนะครับทำให้ Ethereum เนี่ยรอบสัปดาห์นี้ยังคงอยู่ในช่วงของ Call 2001 นะ แล้วก็มีการขึ้นไปปิดแล้วจริงๆทำให้เห็นหัวหลังจากที่ผมเกริ่นในต้นคลิปนะครับ Call Option ในรอบสัปดาห์อยู่ในช่วงของ 2001 แต่ว่าเป็น 2110 ทำให้เห็นได้ว่าไม่ขยับแต่ว่า Put Option นะครับ จะเห็นได้ว่าขยับปรับตัวอยู่ในช่วงของ 2,000 1981 ทำให้ Real Max Pain นะครับ ปรับเพดานบีบเข้ามาเหมือนช่วงที่ Bitcoin กำลังจะเลือกทางเหมือนกันนะ จะอยู่ในช่วงของ 2045 และตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้าไม่สามารถผ่าน Real Max Pain ขึ้นไปยืนเหนือได้อย่างแข็งแรง ผมมองว่า Rebound เพื่อลงต่อสวยกว่านะครับ แต่ว่าเป็นการลงเพื่อได้กลับไปขึ้นนะครับและเป็นการพัก indicator ต่างๆด้วยนะครับ แม้ว่าปัจจุบันจะเห็นได้ว่าครับว่ามี Hidden Bearish Divergence กดและผ่านไปแล้ว แล้วก็มี Head and Shoulder ด้านบนที่เป็น PA อย่างชัดเจน แต่ว่าก็ยังมี Hidden Bullish ที่รอรับอยู่นะครับ หลังจากการมีเป้า flag เขาที่เป็น Bear Flag และลงมาด้านล่าง พักตัวเรียบร้อย ผมวัดเป็นเสาสรุปไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ดูง่ายนะครับ ในส่วนของ gap จริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจเนี่ย ผมมองโฟกัสจุดเดียวเลยก็คือ flag ของช่วงของ 2140 นะครับ ตรงนี้เป็น gap ที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าเป็น gap ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้มีแนวโน้มว่าจะขึ้นมาปิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็ภาพเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับฝั่งของ Ethereum ที่เป็นฝั่งของ Spot หรือ Perpetual หรือว่าเป็น Future นะครับ ในส่วนของ Exchange นะ อันนี้เป็นฝั่งของ CME ก็จะเห็นได้ว่าวิ่งเหมือน Bitcoin ที่เหมือนกันไม่ได้กราฟหน้าตาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเหมือนกันคือตอนนี้กราฟของ CME กับตลาดทั่ว ๆ ไปเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นคือการที่เราจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องวัดเป้าวัดผลระยะยาวเหมือนที่เราวัด gap ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราหาจุดเข้าที่ดีได้เนี่ยอันนี้น่าสนใจ แต่จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้Dow Theory เนี่ยส่งผลนะครับให้เป็น Higher Low นะครับหรือว่า Low ที่ยกสูงขึ้นแล้วนั่นเอง ก็ต้องวิเคราะห์กันอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปนะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่ามี Divergence เกิดขึ้นแล้วด้วยนะ แต่ว่าเราเชื่อในเป้าสุดท้ายนะครับ ต่อราคาไว้ก่อนตลาดจะได้ไม่เอาเงินเราไปได้มากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดนะก็ต้องบอกงี้นะ ในส่วนของฝั่ง Ethereum ที่น่าสนใจนะครับ Put Option ในรอบสัปดาห์นี้ 2,000 ไม่ค่อยสวยเลยนะ แต่ว่าเราจะมีวิธีการดูฝั่งของ Option Block นะครับ 4 แบบด้วยกันนะ แบบแรกก็คือใช้ volume ของบล็อกที่มากที่สุด และอย่างที่ 2 การหลอกดู volume ลำดับรอง แต่ถ้าเกิดว่าเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมาในเหตุการณ์บางอย่างที่อาจเกิดขึ้น จะใช้ volume ของปกติที่ไม่ใช่เป็นบล็อก แล้วก็จะใช้ลำดับที่มากที่สุดกับลำดับรองในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้อย่างแรกเลยต้องมาเป็นวิธีที่ 3 กับ 4 นะ ก็คือจะเป็น put sell หรือว่าเป็นการ short put นั่นเองนะครับ จะใช้เป็น volume ที่มากที่สุดและลำดับรอง และปัจจุบันหวยออกมาอยู่ที่ 2,000 กับ 1,900 นะครับ จะเห็นได้ว่า 1,900 น่าสนใจนะครับ ใกล้เคียงนะกับที่เรามองเป็นเป้า flag กับ bullish divergence นะครับ ซึ่งในกราฟปกติที่วิเคราะห์เนี่ยจะอยู่ในช่วงของประมาณ 1,930 นะ ซึ่งบวกลบ 30 เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในแต่ละวันนั่นเองนะครับ และส่วนที่น่าสนใจในการมองขึ้นนะครับ รอบนี้ถ้าเกิดว่ากราฟจะดีดขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อ จะพิสูจน์ว่าจะโดนกดกลับมาหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาดูในฝั่งของบล็อกก่อนบล็อกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงวิเคราะห์เนี่ยมี 2,150 ด้วยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วแต่ไม่เป็นไรเราวิเคราะห์ที่มีอยู่เพราะมันยังตรงตาม scenario ของเราอยู่นะครับ call buy block หรือว่าการ long call block เนี่ยจะมี 3 ส่วนนะครับในช่วงของ 2002 เนี่ยจะมีออเดอร์อยู่ในช่วงของ 125 ในส่วนของ 2001 ก็ 125 เช่นเดียวกันนะครับทำให้เห็นได้ว่า 2 ส่วนเนี้ยเท่ากันแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจถ้าเราจะวิเคราะห์อย่างนี้เราวิเคราะห์ผนวกกันกับที่เขาวางกดลงไปด้วยนะครับ 2,100 น่าสนใจเช่นเดียวกันแปลว่าราคารอบต่อไปก็อาจจะ rebound ไม่ทะลุไปกว่า 2,001 หรือว่าไปไม่ถึง 2,150 ได้ด้วยนั่นเองนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะก็ดูบล็อก 2 อันถ้าผสมกันมีแนวโน้มทั้งขึ้นทั้งโดนกดกลับลงมานะครับพอๆกันใกล้เคียงกันมีแนวโน้มว่าราคาจะไม่ไปไกลเกินกว่านี้นั่นเองนะครับ และสำหรับสุดท้ายนะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์ระยะสั้นในช่วงของการใช้ indicator นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสัปดาห์นี้เอายังไงกันแน่ดีก็จะมีสรุปมาให้เลยนะครับอยู่ในช่วงของ pivot point ที่เป็น resistance นะสุดท้ายอันที่บนสุดที่คิดว่าจะไปแล้วไม่ไกลเกินกว่านี้นะก็คือ 38,345 หรือ 38,500 นะครับไล่ลงมาเป็น 38,000 และ 37,500 หรือ 37,442 นั่นเองนะครับไล่ลงมาเป็นแนวต้านเลยนะส่วนแนวรับและไม่ใช่แนวยับที่เราคาดหวังไว้ว่าตลาดจะมอบให้คุณนะครับก็คือ 36,500 นะครับ pivot point support แรก pivot point ที่2นะครับก็จะเป็นในช่วงของ 36,230 หรือ 36,000ถ้วนนะครับแต่สุดท้ายและที่ผมคิดว่าน่าจะลงไปนะโหอันนี้คือมันใกล้เคียงกับที่เราวัด Hidden Bullish Divergence ไว้ด้วยนะครับก็คือ pivot point ที่ 3 หรือ 35,636 หรือ 35,500 นั่นเองนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะบวกลบ500 จุดด้วยเสมอนะครับเพราะงั้นคือวางความเสี่ยงของคุณไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเงินในมือคุณเป็นหน้าที่ของคุณนั่นเองครับผม <laughs> สำหรับรอบสัปดาห์นี้ตารางข่าวเศรษฐกิจยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับเพียงแต่ว่าในรอบสัปดาห์เดือนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีตารางมาให้นั่นเองครับเดี๋ยวยังไงสัปดาห์นี้เล่นตาม Technical ตาม Price Action ตาม Gap ของ Option แล้วก็ตาม Divergence กับ Option Block ไปก่อนนะครับผม ปัญหาของตลาดก่อนที่จะจบคลิปนะครับอยากจะฝากไว้ว่าความผันผวนเนี่ยเริ่มมีสูงนะครับปัญหาของ CZ นะครับเนื่องจากว่าที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่าเขาก็เป็น Exchange อันดับต้นๆเหมือนกันทำให้เห็นได้นะครับว่ามีแนวโน้มที่ตลาดจะถูก dump อีกหนึ่งรอบนะครับดูจากกราฟและเหรียญของ BNB ก็จะเห็นได้นะว่า Binance เนี่ยเกิดความสั่นคลอนขึ้นนั่นเองนะซึ่งติดลบไปมากกว่า 18% นะครับโหภายในช่วงเวลาสั้นๆด้วยนะน่าสนใจมากๆนะแล้วก็อันนี้เป็นการฝากไว้สำหรับคนที่เผื่อเล่นเอาคอยนะอาจจะไม่ใช่สาระมากนะครับสำหรับคนที่เล่นตัวใหญ่นะครับก็จะมี4เหรียญนะครับที่จะถูกปล่อยมาในตลาดเนี่ยมูลค่าสินทรัพย์เนี่ยรวมกันมากกว่า750ล้านดอลลาร์นะครับก็จะมีฝั่งของ DYDX นะครับ มีฝั่งของ OP นะ แล้วก็จะมีฝั่งของ One Inch นะครับ แล้วก็จะมี Aptos นะครับ เป็นอะไรที่จะต้องกังวลไว้เลยนะว่าอาจจะโดน dump ได้นะครับ แล้วก็อาจจะวิ่งไม่ตรงกับ leader ของตลาดนะครับ อาจจะวิ่งสวนนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับ และยังไงพบกับรายการคริปโตอัปเดตโดยผมเต้นะครับในช่องsrisiamอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ